กาหัวคู่นี้นะไม่ต้องตกใจนะต่อเช้าชนกันแน่นอนนะผมนะคู่จนมาพบกันแล้วก็ไม่เคลกันพืชนะคู่นี้ก็ชนกันสิบกิโลสองขีดนะชนกันต่อเช้าที่ยี่ในนะผมนะตัวดีฟอร์มสดโถนักพบตัวเก่งโถนกนะผมนะนาเลนาติดตามสุดๆใครที่ว่าทำงานแล้วก็ไม่ล่ามาเลวัวก็ลาออกไปเลยนะเพราะว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดคู่นี้นาเลมากๆอ้ามพลาดทุกกรณีเลยกาหัวคู่นี้นะปีเสื้อมันใจเลยนะผมนะว่าต่อเช้าคนล้นแน่นอนนะผมนะเพราะว่า เอฟ ซี มาร์คทั้งคู่นับมังกรยกตัวนี้ก็เป็นดาราวัวชนคนติดตามมาร์ค เอฟ ซี หล่อล่ามนับส่วนหมวกแดงตัวนี้กาตัวดีตัวดังขาตัวแพงฟอร์มกำลังสดนะผมนะกาตัวซ้ายมือนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่ามังกรยกนะผมนะตัวนี้กาชนมาเลยเอาก้นยังไม่เคยแพ้ใครเช่มไรพายนะล่าสุดกาชนะตัวดีนะชนะไล่ล็อกสับตีน้องบัวใหญ่นะผมนะชนะมาแบบสุดเบอร์เลยกับผมล่าสุดและการสำหรับวัวต่อเช้านะที่อื่นเปิดไม่เปิดไม่ดูนะแต่ณเวลานี้ตอนนี้ที่พี่เสือเปิดหมดแล้วนะผมนะมีที่นี่ที่เดียวแน่นอนที่เปิดได้ไส้หลวงหน้านะเปิดมาเบียดเบียดสู้ซี่เลยนะแคบแคบข้าวไปซอยข้าวไปด้ำมันได้เลยนะผมนะรับไม่อันนะณเวลานี้ตอนนี้ก็เปิดอยู่ตลอดสามารถใส่กันได้เลยยาวๆนะผมนะใครข้าวกลุ่มเล่นวัวหรือไว้เล่นวัวหลวงหน้านะเปิดซอดนายไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านเอสไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผมคุ้มและคุ้มใหญ่ได้หมดดับไม่อันนะห้าบาทสิบบาทก็ใส่ได้นุกๆดีว่าหนังเล่เปล่าๆนะใครข้าวกลุ่มเล่นวัวหรือไว้เล่นวัวลงหน้ากาท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok พี่เสือหรือว่าท่านเอสไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปได้เลยครับผมการเราไปกันที่หมวกแดงกันมั่งนะตัวขว้ามือนี้ตัวนี้ชื่อว่าหมวกแดงนะตัวนี้กาตัวแข็งขาตัวเพ่งชนมาเลียซ่ามุนยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะล่าสุดกาชนะที่ยี่ในชนะมาดีมากๆเหมือนกันนะถูกต่อวิ่งคาทายนะผมนาข้าวลบมาชนนะถูกต่อวิ่งไล่อ้นแต่เอาชนะมาได้แบบสุดเบอร์เลยครับผม